บางครั้งฉันรู้สึกว่า เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันดูไกลตัวเรามากนะคะ แต่พอได้เห็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ มันทำให้รู้สึกเหมือนความสัมพันธ์ของสองประเทศ ถูกย่นระยะให้ใกล้ขึ้น จนเหมือนมองเห็นด้วยใจตัวเองเลยค่ะ ว่าความผูกพันระหว่างไทยกับจีนมันลึกซึ้งแค่ไหน ไม่ใช่แค่ในเชิงการเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่เป็นความผูกพันที่มีความเป็นบ้านครอบครัวอยู่ในนั้นจริง ๆ ภาพแรกที่พระองค์ทั้งสองเสด็จถึงกรุงปักกิ่งทำให้รู้สึกได้ทันทีว่า การต้อนรับครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย เพราะบรรยากาศมันอบอุ่นมากกว่าทางราชการทั่วไป มันเหมือนผู้ใหญ่สองบ้านมาพบกัน หลังจากคบหากันยาวนาน และกำลังเฉลิมฉลองความผูกพันอันลึกซึ้งที่มีต่อกันมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีด้วยซ้ำ เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจแบบแปลกๆ เหมือนเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันค่ะ การเสด็จครั้งนี้เกิดขึ้นตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และภริยา เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพไทยจีน และเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ในแง่นี้มันไม่ใช่การเยือนแบบพิธีการทั่วไป แต่เป็นการเดินทางเพื่อเชื่อมความรู้สึก ความเคารพ และความไว้วางใจระหว่างกันแบบที่เห็นได้ชัดเจนมากค่ะ ภาพที่เราเห็นในข่าวนี้อาจส่งผลต่อความรู้สึกคนรุ่นใหม่มากกว่าที่คิดนะ เพราะคนยุคนี้รับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผ่านภาพ ผ่านอารมณ์ และผ่านความเป็นกันเองมากกว่าภาษาการทูตแบบทางการ และครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าทุกรายละเอียดมันทำให้รู้สึกได้จริงๆว่า ไทยจีนไม่ได้เป็นเพียงคู่ค้า แต่เป็นคู่มิตร และคู่ใจในระดับประชาชนเลยค่ะ วันแรกที่การเสด็จพระราชดำเนินนั้น เริ่มต้นด้วยภาพ
ที่งดงามมาก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี เสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่งถึงกรุงปักกิ่ง
งดงามมาก
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลจีน ยืนเข้าแถวถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ ฉันยังจำภาพที่พระราชินีทรงยิ้มอ่อนโยนกับผู้ต้อนรับได้อย่างชัดเจน ความนอบน้อมที่ทั้งสองประเทศมีต่อกัน มันชัดมากจริงๆค่ะ พอเสด็จถึงพระราชวังหรือสถานที่สำคัญต่างๆของจีน ฉันเห็นว่าทางจีนจัดการต้อนรับด้วยมาตรฐานสูงสุด มีทหารกองเกียรติยศ มีการตรวจแถวอย่างงดงาม การยิงสลุต ยี่สิบเอ็ด นัดเพื่อถวายพระเกียรติ ซึ่งแสดงถึงเกียรติสูงสุดต่อประมุขของประเทศเพื่อนมิตร นี่คือสิ่งที่จีนทำเฉพาะกับผู้นำที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษจริงๆค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ฉันมองแล้วรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษคือ สายตาของผู้นำจีนและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มองกันอย่างให้เกียรติ ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันมีเรื่องของใจอยู่ในนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ลายเซ็นในสัญญาหรือแถลงการณ์สวยๆเท่านั้น หลังพิธีต้อนรับก็เป็นช่วงพบปะหารือกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งหัวข้อมีตั้งแต่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การศึกษา เทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมหลายด้าน ความน่าสนใจคือ ทั้งสองประเทศต่างย้ำว่า ต้องการพัฒนาอนาคตร่วมกันในแบบผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์เพียงอย่างเดียว ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกว่า เป็นการสร้างพันธมิตรในระยะยาวจริง ๆ ระหว่างที่ติดตามภาพบรรยากาศตั้งแต่วันแรก รู้สึกเหมือนกำลังดูเหตุการณ์ที่ค่อยๆ เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยกับจีนไปพร้อมๆกัน มีความสง่างาม มีความอบอุ่น และมีความหวังอยู่ในทุกภาพ ทุกการจับพระหัตถ์ ทุกบทสนทนา แม้แต่ท่าทางเล็กๆ ของประชาชนจีนที่ยืนโบกธงไทย จีน ก็ทำให้รู้สึกเหมือนเราไม่ได้ไปในฐานะประเทศเล็กๆ เลย แต่ไปในฐานะเพื่อนที่เขารอคอยอย่างให้เกียรติ ตอนหนึ่งที่ฉันชอบมากคือ ช่วงค่ำที่รัฐบาลจีนจัดงานเลี้ยงพระราชดำเนินอย่างเป็นทางการ บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงเต็มไปด้วยความโอ่อ่าแบบจีนร่วมสมัย ละเอียดและประณีตจนเห็นได้ถึงระดับการให้ความสำคัญสูงสุด ทั้งอาหาร การตกแต่ง การแสดงทางวัฒนธรรม และคำกล่าวต้อนรับของผู้นำจีน ทุกอย่างล้วนสะท้อนว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่จีนให้คุณค่ามาก วันที่สองของการเสด็จ พระองค์ทั้งสองทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจีน รวมถึงศูนย์เทคโนโลยีชั้นสูง และสถาบันการศึกษาหลายแห่ง ซึ่งทางจีนตั้งใจนำเสนอให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศ ในด้านนวัตกรรม และระบบการเรียนรู้ยุคใหม่ สังเกตว่าทุกครั้งที่มีการเข้าเฝ้าหรือมีการจัดนำเสนอ ความตั้งใจของรัฐบาลจีนมันชัดเจนมากว่า ต้องการให้พระองค์เห็นว่าจีนพร้อมที่จะร่วมมือกับไทยในเส้นทางอนาคต ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่รวมไปถึงความรู้ เทคโนโลยี และการสร้างคนรุ่นใหม่ด้วย มีช่วงหนึ่งที่พระองค์เสด็จไปยังสถาบันด้านหุ่นยนต์และ เอ ไอ ฉันแอบคิดในใจว่า ถ้าเด็กไทยได้มีโอกาสเชื่อมโยงกับที่นี่มากขึ้น ประเทศเราคงก้าวกระโดดได้เร็วจริงๆ เพราะจีนคือหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีอันดับต้นๆของโลก
และการสร้างสะพานเชื่อมแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของอนาคตเลยค่ะ ในระหว่างการเสด็จเยือนยังมีช่วงพบปะกับชุมชนคนไทยในจีน ซึ่งเป็นช่วงที่บรรยากาศเป็นกันเองมาก ลองนึกภาพดูค่ะ คนไทยหลายคนที่ไปทำงานหรือศึกษาในจีน ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด น้ำตาของบางคนที่เห็นในภาพ มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่าพระองค์สองพระองค์ทรงมีความหมายมากแค่ไหน ต่อหัวใจของประชาชน แม้อยู่ไกลบ้านก็ยังรู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจกลับไปเต็มๆ ในช่วงเวลานี้เอง ความหมายของคำว่า ความเป็นครอบครัวไทยจีนมันชัดเจนที่สุด ไม่ได้หมายถึงครอบครัวทางสายเลือดนะคะ แต่หมายถึงครอบครัวในความร่วมมือ ครอบครัวในความไว้วางใจ และครอบครัวที่หันหน้าเข้าหากันในยามต้องการพึ่งพา ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และความมั่นคง อีกช่วงหนึ่งที่ฉันประทับใจมากคือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงกล่าวชื่นชมจีนในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้า การบริหารจัดการเมือง หรือความตั้งใจในการสร้างสันติภาพและการพัฒนาร่วมกันในเอเชีย เสียงของพระองค์ นุ่ม สุภาพ แต่หนักแน่นมาก ฉันฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความจริงใจ และความปรารถนาดีต่อประเทศจีนแบบเกินคำว่าพิธีการไปไกลมากค่ะ แล้วก็มีบางช่วงที่ฉันเผลอยิ้มนะคะ ตอนที่พระราชินีทรงสนทนาอย่างเป็นกันเองกับบรรดาเยาวชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ เพราะมันเห็นชัดเลยว่า แม้จะอยู่ในงานระดับประเทศ แต่พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับคนตัวเล็กๆในสังคมเสมอ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้รู้ว่าทั้งสองพระองค์ทรงงานด้วยหัวใจมากกว่าพิธีการจริงๆ ในวันที่ สาม และ สี่ เป็นการเสด็จเยี่ยมสถานที่สำคัญทางด้านเอกชน ร่วมกับการพบปะนักเรียนไทยในจีนเพิ่มเติม มีการพูดคุยเรื่องทุนการศึกษา การแลกเปลี่ยนนักศึกษา และโครงการวิจัยร่วมระหว่างสถาบันไทยจีน เหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างอนาคตระยะยาว เพราะการลงทุนในคน คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ ฉันยังจำคำพูดของอาจารย์คนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ได้ว่า การเสด็จครั้งนี้ทำให้รู้สึกเหมือนโลกสองใบถูกเชื่อมกันด้วยหัวใจของผู้นำทั้งสองพระองค์ ฟังแล้วก็รู้สึกจริงตามนั้นค่ะ มันไม่ใช่การเยือนแบบแข็งๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ ตลอดทั้งทริป สรุปภาพรวมของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนในครั้งนี้ คือภาพของมิตรภาพที่อบอุ่น ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความหวัง ไทยและจีนไม่ได้มองกันแค่ในฐานะพันธมิตร แต่เป็นประเทศที่ร่วมสร้างอนาคตด้วยกันในฐานะครอบครัวใหญ่แห่งเอเชีย ทุกกิจกรรม ทุกพระราชดำรัส ทุกท่าทีของทั้งสองพระองค์ รวมถึงการต้อนรับจากผู้นำจีน ล้วนสะท้อนว่าความสัมพันธ์ไทยจีนแข็งแรงมากกว่าที่เราคิด และยังคงเติบโตต่อไปเรื่อยๆ แบบที่มีหัวใจนำทาง ไม่ใช่แค่ประโยชน์ทางการเมืองอย่างเดียว ฉันหวังว่าคนที่ได้ฟังเรื่องนี้จะรู้สึกเหมือนฉันนะคะ ว่าเรากำลังได้เห็นประวัติศาสตร์บทหนึ่งถูกเขียนขึ้นต่อหน้าต่อตา และมันเป็นประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความเป็นมิตร และความอบอุ่น ที่จะส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่อย่างแน่นอน